ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ในวันนี้ ที่ได้มีโอกาสมาพบกับท่านทั้งหลายณที่วัดอินทรวิหารบางขุนพรหมกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นพระอารามหลวงเป็นวัดที่สำคัญอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร เป็นวัดที่มีอายุยืนยาวถึงสามร้อยกว่าปี เป็นวัดที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเมื่อเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งญาติโยมสาธุชนทั้งหลายรู้จักท่านในนามของสมเด็จวัดระฆัง ซึ่งเจ้าประคุณสมเด็จนั้นแต่เยาว์วัย หลังจากที่ท่าน ได้มาอยู่ที่บางขุนพรหมแล้ว ท่านก็มีมีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกับวัดอินทรวิหาร ซึ่งแต่เดิมชื่อว่าวัดไร่พริก จากนั้นได้บรรพชาผสมบทเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนาได้เผยแพร่ ธรรมะและก็ได้ไปสร้างสิ่งใหญ่ๆโตๆตามชื่อของท่านไว้หลายแห่งหลายที่เพราะฉะนั้นวัดอินทรวิหารจึงเป็นวัดต้นที่เจ้าพระคุณสมเด็จอยู่แต่เยาว์วัย เป็นวัดสุดท้ายที่เจ้าคุณสมเด็จได้ที่ร่างสังขารของท่านนะโดยการมรณภาพที่ศาลาการประเรียนวัดอินทรวิหารเพราะฉะนั้นวัดจึงได้เห็นความสำคัญ ของเจ้าพระคุณสมเด็จที่ได้ไปสร้างองค์หลวงพ่อโตจึงได้ร่วมกันจัดงาน ถวายองค์หลวงพ่อโตเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ งานหลวงพ่อโตนั้นได้พัฒนามาโดยตลอดจนกระทั่งปัจจุบันก็จัดงานประจำปีสิบวันสิบคืนนี่ก็ใกล้จะถึงงานประจำปีคือวันที่หนึ่งถึงสิบมีนาคม ในงานประจำปีนั้นก็เปิดโอกาสให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ไปกราบเคารพสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่ยอดพระเกศมาลาองค์หลวงพ่อโต ได้ไปกราบองค์หลวงพ่อโตพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งปกป้องคุ้มครองรักษาญาติโยมทั้งหลายที่ได้ไปกราบเคารพสักการะและยิ่งไปกว่านั้น ญาติโยมก็จะมีโอกาสได้กราบหลวงพ่อวัดอินทร์อายุสามร้อยปี ในพระอุโบสถเป็นพระที่เก่าที่สุดอยู่ที่วัดนี้และมีความศักดิ์สิทธิ์และสำคัญเพราะฉะนั้นในงานประจำปีทั้งสิบวันสิบคืน ญาติโยมก็มีโอกาสที่จะไปศึกษาไปชมไปรับน้ำพระพุทธมนต์และรับสิ่งสำคัญศักดิ์สิทธิ์ที่ในพระอุโบสถวัดอินทรวิหาร ยิ่งกว่านั้นก็ยังมีบ่อน้ำมนต์ซึ่งได้เชิญน้ำพระพุทธมนต์ จากทั่วโลกนะปัจจุบันนี้ในประเทศไทยนั้นถือว่าครบถ้วนเลย ซึ่งเจ้าพระคุณสมเด็จได้ให้ช่างขุดไว้ในขณะมาสร้างองค์หลวงพ่อโต และได้ฝังแผ่นยันต์หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดพระคาถาซึ่งเมื่อได้แช่น้ำแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์นำไปใช้ในพิธีกรรมต่างๆได้แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆอีกหลายอย่างด้วยกันและโดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะนี้ทางวัดกำลังดำเนินการก่อสร้างอาคารจอดรถห้าชั้นขึ้น ที่บริเวณด้านหลังองค์หลวงพ่อโตซึ่งจะอำนวยความสะดวกให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก็ได้มอบปัจจัยส่วนหนึ่งเพื่อสร้างห้องน้ำห้องสุขาให้กับท่านที่ได้เดินทางไปชมไปเที่ยวที่วัดอินทรวิหารเพราะฉะนั้นในงานประจำปีญาติโยมจะร่วมเป็นเจ้าภาพสนับสนุน การก่อสร้างอาคารจอดรถห้าชั้นก็ขอเชิญเจริญพรแจ้งความจำนงได้ที่วัดอินทรวิหารเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบ มีนาคมศกนี้ญาติโยมที่จะไปร่วมทำบุญบำเพ็ญกุศล ชมมโหรสพชมกีฬาตะกร้อ ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของคนไทยนะก็มีให้ชมตลอดทั้งสิบวันสิบคืนเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายไปมาหาง่ายนะวัดอินทรวิหารอยู่หน้าแบงค์ชาตินะสี่แยก บางขุนพรหมหลังตลาดเทเวศนะใกล้ๆบางลำพูบางท่านบอกหายากไม่ยากนะสามารถหาได้แล้วก็โดยเฉพาะทางลงสะพานพระรามแปดอยู่ซ้ายมือโยมในงานก็ประดับประดาตกแต่งไฟนะสวยงามแต่ว่าอยากจะบอกญาติโยมว่าถ้ามีโอกาสไปนั้นไปรถเมล์หรือรถแท็กซี่จะสะดวกนะเพราะว่าถ้ารถส่วนตัวไปหาที่จอดยากนะแต่กลางวันก็พอมีที่จอดให้ญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมทำบุญบำเพ็ญกุศลเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนาญาติโยมท่านผู้ชมรายการทุกท่านทุกคน วัดอินทรวิหารได้นำเสนอสิ่งดีงามเพื่อเปิดโอกาสให้ญาติโยมทั้งหลายได้บำเพ็ญบุญบำเพ็ญทานอันสำคัญในงานประจำปีก็ขอให้ท่านทั้งหลายผู้ชมรายการในวันนี้จงมีความสุขความเจริญความรุ่งเรืองในชีวิตในหน้าที่การงานคิดประสงค์จำนงหมายสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมขอสิ่งนั้นๆพลันสำเร็จสมตามมโนรสปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
คัดค่ะ